บทสาธยายธรรมชุดพิเศษ เรื่องสมณพราหมณวรรค มาตรฐานแห่งอริยบุคคล ตอนที่ 1 บทนำสู่สมณพราหมณวรรค และการนิยามสมณะที่แท้จริงด้วยชรามรณะ ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวัคคะอภิสมัยสังยุต สมณพราหมณวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องแสวงหาความเป็นสมณะที่แท้จริงทุกท่าน บัดนี้การเดินทางบนเส้นทางแห่งพระธรรมของเราได้ก้าวเข้าสู่การเจาะลึกในรายละเอียดของธรรมบทวรรคหนึ่ง ซึ่งถือเป็นกระจกเงาที่สะท้อนให้เห็นถึงมาตรฐานอันสูงสุดของความเป็นอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา วรรคนี้มีชื่อว่า สมณพราหมณวรรค เรามาทำความเข้าใจภาพรวมของวรรคนี้กันก่อน สมณพราหมณวรรคคือ หมวดแห่งพระสูตรที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงจำแนกสมณะและพราหมณ์ออกเป็นสองประเภทอย่างชัดเจนคือ สมณะปลอมและสมณะแท้ โดยทรงใช้ความรู้แจ้งในอริยสัจสี่แห่งปัจจยาการเป็นเครื่องวัด วรรคนี้ประกอบด้วยพระสูตรสั้นๆจำนวน 11 สูตร ซึ่งแต่ละสูตรจะยกองค์ประกอบแต่ละข้อในสายปฏิจจสมุปบาทยกเว้นอวิชชา ขึ้นมาเป็นประธานในการวินิจฉัย หัวใจของสมณพราหมณวรรคคือ การสถาปนานิยามของสมณะและพราหมณ์ที่แท้จริง ว่าคือผู้รู้แจ้งคือประชานันติ ในธรรมะคือทุกขสัจจะ เหตุเกิดแห่งธรรมคือสมุทัยสัจจะ ความดับแห่งธรรมคือนิโรธสัจจะ และหนทางแห่งความดับแห่งธรรมคือมรรคสัจจะ โดยทรงแสดงให้เห็นว่า ผู้ใดก็ตามที่ไม่รู้แจ้งในธรรมเหล่านี้ ย่อมไม่สามารถบรรลุถึงประโยชน์แห่งความเป็นสมณะหรือสามัญญัตถะคืออริยมรรค และประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์หรือพราหมัญญัตถะคืออริยผลได้เลย ในวาระแรกนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรแรกแห่งวรรคนี้ ซึ่งเป็นพระสูตรที่ทรงยกชรามรณะขึ้นมาเป็นประเด็นในการวินิจฉัย มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายถึงลักษณะของสมณะปลอมว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดก็ตาม ไม่รู้จักชรามรณะคือไม่รู้ว่าชรามรณะเป็นทุกขสัจจะ ไม่รู้จักเหตุเกิดแห่งชรามรณะ คือไม่รู้ว่าชาติเป็นสมุทัยสัจจะของชรามรณะ ไม่รู้จักความดับแห่งชรามรณะ คือไม่รู้ว่านิโรธสัจจะ คือการดับไปของชรามรณะเพราะชาติดับ และไม่รู้จักหนทางแห่งความดับแห่งชรามรณะ คือไม่รู้ว่าอริยมรรคมีองค์8เป็นมรรคสัจจะที่นำไปสู่ความดับแห่งชรามรณะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น เราไม่ยอมรับว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ หรือเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ และท่านเหล่านั้นก็ย่อมไม่สามารถทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะ หรือประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ใดโดยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน จากนั้นพระองค์ได้ทรงแสดงถึงลักษณะของสมณะที่แท้จริงในทางตรงกันข้ามว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดก็ตาม ที่รู้จักชรามรณะ เหตุเกิดแห่งชรามรณะ ความดับแห่งชรามรณะ และหนทางแห่งความดับแห่งชรามรณะ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น เรายอมรับว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ และย่อมสามารถทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะ และประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ได้ ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การสอนให้เราตระหนักว่า ความเป็นสมณะที่แท้จริงนั้น ไม่ได้วัดกันที่การนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์หรือการประกอบพิธีกรรมใด ๆ แต่ต้องวัดกันที่ปัญญาที่รู้แจ้งในความจริงของชีวิต โดยเริ่มต้นจากการยอมรับว่า ความแก่และความตายคือความทุกข์อันเป็นสัจธรรม แล้วจึงใช้ปัญญาพิจารณาสืบค้นไปจนถึงเหตุเกิด ความดับและหนทางแห่งความดับทุกข์นั้นตามหลักอริยสัจสี่ แต่การรู้แจ้งในชาติ ซึ่งเป็นเหตุเกิดโดยตรงของชรามรณะนั้น จะมีความสำคัญและลึกซึ้งเพียงใด อาตมาจะได้นำมาสาธยายให้ฟังในตอนต่อไป เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้